รถเก๋งขนาดเล็กขวัญใจวัยรุ่นต้องนี่เลยค่ะ Honda City จะตัว S หรือตัว V ลี่ก็มีมาให้เลือกเลยค่ะ มาค่ะวันนี้นะคะลี่ขอนำเสนอเจ้า สอง คันนี้เลยนะคะ Honda City หนึ่งจุดห้า ตัว S และตัว V มีมาตรงนี้แล้วค่ะ โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ตัว S กันก่อนนะคะ เป็นตัวเริ่มต้นค่ะ คันนี้นะคะ Honda City หนึ่งจุดห้า S เป็นปี สองพันสิบแปด ราคาเพียง สามแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทค่ะ ออกห้างป้ายแดงจะอยู่ที่ ห้าแสนแปดหมื่นเก้าพัน ประหยัดตังค์ไปเกือบ สามแสน นะคะ ราคาเพียง สามแสนสี่หมื่นเก้าพัน ผ่อนเพียง ห้าพัน บาทตลอดสัญญาเท่านั้นเองค่ะ คันนี้นะคะ สเปคภายนอกจะดูเผินๆจะเหมือนกัน แต่จริงๆจะมีจุดที่ต่างกันอยู่นะคะ อย่างเช่นนี่เลย ล้อค่ะจะเป็นล้อขอบ สิบห้า อันนี้จะได้เป็นเอ่อล้ออลอยเดิมโรงงานนะคะของ Honda เขาเลยนะคะ อ่ะมาดูภายในกันสักนิดนึงค่ะ เบ้ามือจะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะ ภายในจะเป็นเบาะผ้าสีดำนะคะ แบบนี้เลย คันนี้จะต่างภายในจริงๆจะต่างกันอยู่ตรงที่จะเป็นกุญแจแบบเสียบนะคะ ไม่ใช่ไม่มีปุ่ม push start นั่นเองค่ะสำหรับตัว S นะคะ นี่เลยจะเป็นเกียร์แบบ ซี วี ที เหมือนกันค่ะ คันนี้เนาะ โอเค ด้านหลังค่ะ บอกเลยสวยงามค่ะ ใหม่กริบอยู่แล้วของเราคัดมาแต่รถสวยรถดีและมีคุณภาพทุกคันอย่างแน่นอนนะคะ ตัวเบาะนะคะจะไม่มีที่พนักพิงวางแขนตรงกลางเท่านั้นเองค่ะ ที่เหลือก็ legroom headroom กว้างขวางค่ะ นั่งได้สบายๆ แล้วก็เครื่องยนต์ หนึ่งพันห้าร้อย ซีซีนะคะ ขับได้ไกลๆ บอกเลยซิ่งได้แซงได้ค่ะสำหรับคันนี้นะคะ มาด้านหลังมีเซ็นเซอร์ สอง จุดนะคะ เดี๋ยวเรามาดูรอบๆตัวคันรถกันเลยค่ะ นี่เลย โอเค ภายในค่ะ นี่นะคะจะเป็นกุญแจ สอง ดอกค่ะ มี spare ไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ จะเป็นแบบเสียบสตาร์ทแบบนี้นะคะ มีปุ่ม Eco Mode ให้เรียบร้อยค่ะ คันนี้พวงมาลัยจะไม่ใช่แบบ Multi Function นะคะ เดี๋ยวเราไปดูด้านนู้นเทียบกันจะได้เห็นกันชัดๆเนาะ โอเค ไปต่อกันที่ปี สองพันสิบแปด คันนี้นะคะ โอเค มาต่อกันที่คันนี้นะคะ คันนี้จะเป็น Honda City หนึ่งจุดห้า ตัว V ค่ะ นี่จะเป็นปี สองพันสิบเจ็ด นะคะ เก่ากว่า หนึ่ง ปีนะคะ คันนี้ได้ตัว V ตัว V ต่างกันตรงไหนบ้าง ด้านหน้าจะดูคล้ายๆกันนะคะ ทั้งตัวกระจังหน้านะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันที่ล้อค่ะ ล้อของเขานะคะ จะมีความหน้าเงาร่องดำ มาดูฝั่งนี้กันดีกว่า นี่เลย จะได้เป็นล้อแม็กนะคะ ล้อแม็กของ Honda แบบนี้เลยนะ สวยงามค่ะ ขอบ สิบห้า เท่ากันนะคะ แต่นี่เลยจะเป็นแบบ keyless ค่ะ กดไม่ต้องพกกุญแจไม่ต้องไขนะคะ ก็คือเปิดมาได้เลยติดๆ นี่ ด้านในค่ะ มาดูนะคะ ภายในจะเป็นเบาะผ้าสีดำเหมือนกัน คอนโซลด้านหน้าจะเป็นตกแต่งด้วยสีดำตัดแซมกับ silver นิดๆนะคะ แต่ที่ต่างไปคือนู่นค่ะ มีปุ่ม push start มาให้นะคะสำหรับคันนี้ เกียร์ ซี วี ที เช่นกันค่ะ คันนี้เกียร์ออโต้ ซี วี ที นะคะ นี่เลย ต่างกันหลักๆแล้วตรงที่สังเกตภายนอกก็จะเห็นล้อนะคะ แล้วก็ปุ่ม push start นั่นเองค่ะ ด้านหลังค่ะ เหมือนกันค่ะ ไม่มีตัวพนักพิงวางแขนมาให้ค่ะ แต่ว่า legroom headroom กว้างขวางเท่ากันนะคะ รับประกันทุกขาทุกคันนะคะ ไม่มีชนหนัก จมน้ำพลิกคว่ำและที่สำคัญไมล์แท้ร้อยเปอร์เซ็นต์ทุกคันนะคะ และมากไปกว่านั้น อย่างคันนี้ก็รับประกันไปอีก หนึ่ง ปีหรือ หมื่น โลนะคะ ที่หมายถึงก็คือเครื่องเกียร์ หนึ่ง ปี หมื่น โลกันเลยนะคะ มากไปกว่านั้นก่อนออกรถเรามีการตรวจเช็คทั้งหมด สามสิบ รายการ และมีใบ cer การันตีจากบริษัทชีเชอร์จากเยอรมันนะคะ ทั้งหมด สองร้อยเจ็ดสิบสี่ จุด การันตีให้กับลูกค้าทุกท่านนั่นเองค่ะ และสำหรับ Honda City สอง คันนี้นะคะ มาเริ่มกันที่คันนี้ก่อน คันนี้ค่ะ หนึ่งจุดห้า S เป็นตัวเริ่มต้นราคาเพียง สามแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทค่ะ ออกห้างป้ายแดงอยู่ที่ ห้าแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ประหยัดไปเกือบ สามแสน เลยสำหรับคันนี้จะได้เป็นตัว S ปี สองพันสิบแปด นะคะ หรือจะเป็นคันนี้ค่ะ จะได้เป็นปี สองพันสิบเจ็ด แต่ได้เป็นตัว V นะคะ ตัวขยับขึ้นมาหน่อย ออกห้างป้ายแดงคันนี้จะอยู่ที่ หกแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท แต่เราขายเพียง สามแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นค่ะ บอกเลยราคาประหยัดคุ้มค่ามาก ประหยัดไปอีก สามแสน กว่าบาทเลยนะคะ คุ้มค่ามากค่ะ ใครสนใจอย่าลืมนะคะ โทรมาได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ห้า ศูนย์ สาม ศูนย์ สี่ ห้า ห้า หรือว่าจะ add ไลน์มาได้นะคะที่ไลน์ at suit เก้าเก้าเก้า นั่นเองค่ะ อย่าลืมนะคะ ฝากไว้ด้วย คิดถึงรถยนต์มือสอง ไว้ใจเสรีไทยรถสวยค่ะ บ๊ายบาย